สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก นี่นะคะ น้องอันก็หลังเลิกเรียนนะ FC ก็มาเก็บมันช่วยคุณแม่ ป๊าดเน่าหมดบ่น้องอันมันเรา
เอาไปเลย
โอ้ยถ้าไม่เน่านี่เนาะหัวมันค่ะ FC พุ่น เสียดายเน่าครึ่งนึงละ เป็นหนวดแท้เนาะผู้ ได้เท่านี้ก็เอาแล้วเนาะลูกเนาะ
พอปีประมาณ
ไม่ถึงปี อันไหนมันใกล้ก็ทิ้งนั่นแหละ น้องอันเก็บพอเพ่นไถเสร็จนี่ก็เราก็กลับแล้วล่ะค่ะ นี่ ใกล้ใกล้ใกล้ไหนก็เอาไว้นั่นแหละ ถ้ามันไม่เน่านะคะ โอ้ยหัวใหญ่มากเลยนี่ ก็ดีกว่าปีที่แล้วอยู่ ปีที่แล้วได้แต่หญ้าบ่น้องอัน
งานเบิด
หญ้าทั้งหมด พรุ่งนี้ค่อยเก็บกองนะคะ อันนี้เราก็เก็บรอพ่นไถก็อีกแถวหนึ่งนะคะ เสร็จหมดแล้ว1 2 3เราตัดลำ4นะคะ4ล็อก ใกล้ๆเท่านั้นลูกนั่นแหละ เอาเคาะดินออกก่อนก็ได้ เอายกยกลูกยก โอ้มันไม่ได้นั่นขึ้นเลยเนาะดึงก่อนมันหักไหม นี่เขย่าดินออกก่อนป๊าด ดูถ้าเป็นเหมือนไอ้เง่านี้นะนี่ ต้นนี้นี่ โอ้ย ไหวไหมลูก สองแขน โอ้ ดูน้องอันขนาดน้องอันก็ยังแบบ <laughs> เขย่าโอ้ ได้การเลยหัวดกมาก เอาสีแสบมาลุยบ่เนาะน้องอันมืออื่นเนาะ
มามีเหตุจะบิ
นี่มาแล้วไม่ได้ทำเวียกเลยน้องอันว่ามันป่วน อันดี โอ้สบายสบายน้องอันหิ้ว เพื่อนก็ไถลงมาแล้ว
ตามแผน
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ ใกล้ไหนก็ทิ้งนั่นเลยลูก เดี๋ยวเพื่อนไถเสร็จแล้วก็กลับแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาลุยต่อ นั่นแหละ โอ้ใกล้ๆตรงไหนโยนไปใส่เลย ฮะ
มือรุดบ่
ถุงมือหลุดบ่มันเล็กไปหรือใหญ่ไป
ทั้งใหญ่ทั้งน้อย
ทั้งใหญ่ทั้งน้อย
คนละข้าง
<laughs> แม่ก็จับได้อันไหนก็เอามาก่อนเลยแล้ว มันไม่ได้เลือก
ได้แต่ถุงมือข้างซ้ายเอามาเจอข้างขวา
นั่นแหละข้างขวาหายไปไหนหมด พ่อเอาสามสาวขึ้นหรือยังนี่
มีเห็น
นั่นน่ะ
ยังไงเลย
โอ้เร็วอยู่เนาะ พูนโอ้ย ได้เท่านี้ก็เอาแล้วลูกเอ้ย
เก็บเกาะ
ได้ล่องละรถอยู่ว่านอกรถละรถไถน้อยนี่ เก็บกองพรุ่งนี้ก็ค่อยเก็บอีก
หมดเลย
เดี๋ยวไปดูรถไถก่อนนี่เพื่อนจะไถ ก็เหลือเฉพาะร่องนี้นะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆก่อน มาก็วิ่งกับ เจ้าของรถทุกรอบเลยเนาะ โอ้มาแล้ว นี่ตอมัน ไม่เหนื่อยบ่ไอ้แดง วิ่งทุกรอบเลยนะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดึงร่องนี้ดูสิ เน่าหรือยังโอ้ไม่ขึ้นเลย อุ้ย โอ้นี่นะคะ บาด มันก็โอเคอยู่นี่ อุ้ยนี่ค่ะเน่านะคะถ้าไม่เน่านี่ เสียดายมากเลย เน่าซะแล้ว ปีนี้ฝนมันดีมากค่ะ โอ้โหดึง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  ดึงแต่ละต้นนะคะนี่ มาอีกต้นนี้โอ้ นี่ โอ้ย ขนาดน้องอันยังไม่อยากขึ้นเลย นับภาษาแม่ออฟนี่หูเน่า โอ้โห นี่นะคะ โอ้ดีใจอยู่ได้เท่านี้กะ นี่นะคะโอ้ นี่ นี่โอ้โห ก็สุดยอดแล้วล่ะ นี่ค่ะ ร่องนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะไถ มาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเก็บ สุดยอดเลย ควันขโมงโฉงเฉง อันนั้นเราก็เอาไว้เอาละมันนะคะที่เหลือน่ะ เดือนกุมภาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะคะหรือว่าเดือนมีนา เดี๋ยวไปดูชายเล็กก่อนค่ะค่ำแล้วนี่ โอ้โหเร็วมากเลยน้องอันเก็บแป๊บเดียวนะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ลุยกันแต่เช้าค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้ กรีดยางนะคะ นี่ โอ้โห เร็วมากเลย แถวนี้เน่าบ่ลูกบ่ เน่าหลายบ่ โอ้เน่าก็ปนกันไปนั่นแหละเนาะ ตรงไหนมันต่ำๆมันก็จะเน่านะคะน้ำมันขัง หุ่นเก็บเร็วขนาดเลย แม่เกือบยกไม่ขึ้นเด้อลูกเอ้ย แม่เกือบยกไม่ขึ้นได้ เออนั่นแหละ เออได้การเลย น้องอ่านว่าเปื้อนแล้วก็ทำให้แบบนานๆหน่อย หุ่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะเก็บ มันค่ำเร็วนะทุกวันนี้
มันน้ำเหรอ
เลิกเรียนกี่โมงเหรอลูกที่โรงเรียน
บ่าย 3กว่า
มาถึงบ้าน4 โมงกว่าก็ค่ำแล้วเนาะทุกวันนี้ แป๊บเดียว เออก้อนหินมันติดมันใหญ่เกิน พุ่น ป๊าด มันล้มนั่นนะมันถึงไม่เป็นหัวเท่าไหร่ มีดก็ไม่ได้เอามาได้แม่เอาเสียมมาไว้ตรงหัวนู่น คัดแขนแล้วบ่ลูก <laughs> นี่ <laughs> เออสุดยอด นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ FC ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ